Hello Universe เรามาดูดวงประจำวันของวันนี้ดีกว่า ก่อนจะแปดโมงเช้าคุณพระ ก่อนจะแปดโมงเช้านะคะ ตื่นเต้นจังเลยอะทุกคน อ่ะโอเค ก่อนจะแปดโมงเช้า ขอดูให้แค่คนเดียวก็คือคุณแอนโทเนียนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตครูบาอาจารย์ขอแล้วก็ขออนุญาตแอนโทเนียด้วยนะคะ โอเค เป็นดวงประจำวันนะคะ ก็คือวันนี้เลยอะว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเค ขอตั้งสมาธิแป๊บนึง เพราะว่าจริงๆ คือตื่นมาก็ตื่นเต้นมากเลย โอเค อ่ะโอเค ตื่นมาพร้อมกับกำลังกายกำลังใจเต็มเปี่ยมเลยคุณ ตื่นมาพร้อมกับกำลังกายกำลังใจเต็มเปี่ยม พร้อมด้วยโชค พร้อมด้วย พร้อมสั่นไปด้วยแบบความรู้สึกว่าเออฉันมีพลังมาก แล้วก็มีแบบ มีความที่จะ fighting ได้ แล้วก็มีกำลัง พลังงานรอบข้าง คู่แข่งหรือว่าสิ่งที่อยู่รอบข้าง พลังงานที่อยู่ข้างๆตัวเอง หรือว่าพลังงานรอบๆตัว ค่อนข้างที่จะเป็นพลังพลังงานแห่งความกังวลนะคะ อาจจะไม่ใช่ที่ตัวคุณแอนเลย แต่ว่าส่วนตัวนะ คิดว่าเป็นพลังงานของคนที่คนอื่นๆที่อยู่รอบๆของคุณแอน คือคือเป็นพลังงานของความกังวล เป็นพลังงานของความแบบความกลัว ยังไงก็ถ้าพวกเราเนี่ยก็พยายามส่งพลังงานบวกให้กับคุณแอนนะคะ เพื่อที่จะแบบเป็นพลัง เพราะว่าไพ่นี้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคอยู่แล้ว แล้วก็ตัวคุณแอนก็มีโชคมีมีความแบบโอเคอยู่แล้ว ดังนั้นพยายามแบบตัวเราก็พยายามฮึบฮึบเพื่อเป็นกฎแรงดึงดูดให้ได้ในสิ่งที่เราอยากได้กัน โอเค โอ้ย พลังงานวันนี้ของคุณแอนนะคะ ตัวนี้เป็นของคุณแอน พลังงานวันนี้โจทย์ของคุณแอนก็คือคุณแอนจะต้องไฟท์อย่างยิ่งยวด ปล่อยพลังเต็มที่แล้วปล่อยปล่อยแบบ everything แบบสุดๆในชีวิตอะก็คือปล่อยสุดๆไปเลย ไม่ต้องแบบกักอะไรเงี้ย คิดว่าวันนี้จะไม่มีอะไรกักสำหรับคุณแอน เราจะเห็นแบบความต่อสู้ในแบบนางงามเนาะ โชว์พลังเต็มที่ ไปต่อไปค่ะ โอ้ย การเฉลิมฉลอง ไม่ต้องตกใจนะคะสำหรับคนที่ถือเรื่องเรื่องไพ่กลับหัว เพราะว่าไพ่ชุดนี้มีสลับหัวสลับหางกันอยู่แล้ว ยังไม่ได้เรียงเนาะ ทีนี้ ทีเนี้ยจะเป็นไพ่การเฉลิมฉลอง ปกติจะเป็นไพ่ของการแต่งงาน แต่ว่าวันนี้เป็นไพ่ แต่วันนี้งานกิจกรรมหลักของคุณแอนก็คือการต้องไปทำเพื่อชาติ ไปทำเพื่อ เพื่อบ้านเมืองแล้วก็เพื่อ เพื่อแบบความฝันนะ <laughs> ทำยังไงให้ได้อะ ขอไพ่ขยายค่ะ ไพ่ขยาย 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 ออกมาสองใบนะคะ โอเค เป็นตัวนี้กับตัวนี้ ทำยังไงถึงจะได้ ทำยังไงถึงตัวว่าถึงจะได้ อย่าเพิ่งตกใจ The Tower นะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งตกใจตัวนี้ ปล่อยพลังให้เต็มที่ค่ะ อันนี้สู้เต็มที่แล้วก็คือต้องปล่อยพลังให้เต็มที่ สิ่งเพื่อที่จะได้สิ่งนี้ ต้องปล่อยพลังให้เต็มที่ ปลดปล่อยความกังวล แล้วก็แบบ release อะ release เพื่อที่จะได้ในสิ่งที่เราต้องการ อะ ทำยังไงอีก โอเค ตรงนี้ อุ๊ย ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่ๆเลยอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพร อ่า แล้วก็ทำไงอีก อือหือ ปล่อยวางความทุกข์ค่ะ ปล่อยวางสิ่งที่อยู่ในจิตใจนะคะ สิ่งเดียวที่ต้องกังวลตอนนี้ก็คือ ความไม่สบายใจ ความกังวล และความแบบตื่นเต้น ความกลัวจนเกินไป ส่วนตัวนะคะ คิดว่าไฟเต็มที่แล้ว ไพ่ ไพ่จุดสุดท้ายก็คือได้ตัวนี้ใช่ไหม ได้ ได้สิ่งที่ตั้งไว้เพียงแค่ว่า หนึ่ง สอง สาม สาม ตัวเนี้ย คุณแอน คุณแอนจะต้องเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง พวกเราด้วย พวกเราที่ดูจะต้องเชื่อ เชื่อ เชื่อว่าซั่น เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณแอน ใครได้ทำบุญแล้วสวดมนต์ให้คุณแอนบ้าง ขอบคุณมากๆเลย เต็มที่มาก อ่ะ The Tower เนี้ย ส่วนตัวไม่ได้คิดว่าเป็นความล่มสลายหรือความอะไรที่แบบ อันนี้นะ ส่วนตัวคิดว่าก็คือระเบิดในแบบที่ปล่อยพลังงานให้เต็มที่ เพราะว่าตัวนี้มาปุ๊บแล้วเราถามคำถามว่าทำยังไงถึงจะมาอยู่จุดนี้ได้ ตัวนี้ออกมาเป็น Six of Pentacles กับ The Tower นะคะ เป็นสองอย่างนี้ก็คือปลดปล่อยพลังงานให้เต็มที่ ให้ ให้ให้เต็มที่ ให้กับพลังงานให้เต็มที่ ประมาณนั้น คุณพระตื่นเต้นมากเลยอะ ซึ่งไอการตัวเนี้ยคุณแอนทำมาตลอด ส่วนตัวเนี้ยเราเจอทุกครั้งที่เปิด แล้วเราก็เห็นว่าคุณแอนปลดปล่อยเต็มที่เหมือนกันนะคะ คุณแอนกำลังเก็บ มันมี มันมีอะไรเก็บซ่อนอยู่ แล้ววันเนี้ย แต่วันเนี้ยไพ่ใบที่สามก็คือไพ่ของเจ้าชะตา ไพ่ใบที่สามอ่ะ ของประจำวันนี้ก็คือสิ่งที่เก็บไว้จะออกมา เพื่อที่จะได้อันนี้ เพื่อที่จะได้มาอยู่ในจุดจุดนี้ให้ได้ ก่อนเริ่ม ทุกคนเต็มที่นะ แล้วก็ให้แบบมีพลังให้เต็มที่สำหรับสำหรับตัวคุณแอน มอบพลังเต็มที่ให้กับเขานะคะ เพื่อว่า อืม ให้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 คุณแอนแบบใช้ใช้ bright like a diamond on the stage อะอยู่บน stage แล้วแบบ shine ไปเลยอะนะคะ แต่วันเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหนุนนำตั้งแต่ตื่นนอนยันยันออกล่านะคะ โอเค สิ่งดีๆ เราก็เก็บไว้แล้วก็เป็นสร้างพลัง ถ้าไพ่ไหนไม่ดี เราก็ส่งกำลังใจแล้วก็มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้นะคะ ส่วนยังเหมือนเดิมก็คือเรื่องนี้นะคะ แต่คิดว่าหลายวันที่ผ่านมาเก็บดีมาก ยังคงระวังเรื่องไฟเรื่องของมีคม แล้วก็เรื่อง accident อะความ ความผิดพลาดอยู่ดี แต่ว่าคิดว่าหลายวันวันนี้คงเก็บซ่อนอะไรหลาย ๆ อย่างไว้บ้าง แล้วก็เพื่อที่จะวันนี้จะบูมออกมา โอ้ยตื่นเต้นจังเลยทุกคนเหลืออีกชั่วโมงหนึ่งไหมโอเค ทุกคนทำเต็มที่แล้วก็ส่งกำลังใจให้คุณแอนโทเนียของเรา เพื่อบ้านของเรา เพราะว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันไม่ได้ง่าย แต่ทุกอย่างง่ายได้หมดถ้าพวกเราส่งกำลังใจช่วยกัน แล้วก็เพื่อไปสู่ฝั่งฝัน แข่งการเฉลิมฉลองโอเคไหม Fighting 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 เราเจอกันครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ